กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้มาพบกับผมนะครับ DreamKung Gamer นะครับผม วันนี้ผมมา อ่ารีวิวตัวละคร ตัวใหม่ที่เพิ่งได้เมื่อกี้เลยครับ เมื่อหนึ่งนาทีที่แล้ว สดๆร้อนๆนะครับ คือซาโบสแตมปิสแตมปีดนะครับ เป็นซาโบ The Movie เป็นตัวละครที่ rare ครับผม rare มากๆนะครับ เรามาดูกันที่คุณสมบัติของตัวละครตัวนี้กันเลยดีกว่า ผมได้มาตัวเดียวนะ เมื่อกี้คือ login ครบ หกสิบ วันนะครับ ได้ ห้าสิบ เพชร ก็เลยไปเปิดเล่นดู step สองนะครับ ได้มาตัวหนึ่ง ถือว่า ดวงมาว่ะวันเนี้ย มาก่อนเข้าเกมนี้ก็เพิ่งไปเปิด scroll ของ Summoner War มานะครับ scroll Summoner War ก็เกลือเหมือนกันแหละ ได้ห้าดาวมา รอบนี้ได้ซาโบมาด้วย ดีใจ <laughs> นะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ rare พอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละคร ใน The Movie นะครับ เรามาดูคุณสมบัติกันเลยดีกว่า อ่า มีทั้งหมด สี่ หกนะครับ มีทั้งหมดหกคุณสมบัติที่มากับตัวละคร ตอนที่เลเวลหกสิบสี่ดาวนะครับ อ่า อัตราคริเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับ ไม่แสดงผลซ้ำ เมื่อพวกเดียวกันในทีมถูก เค โอ แล้วก็ ความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูโจมตีนะครับ แล้วก็ทำให้สถานะไฟไร้ผลครับ แน่นอนอยู่แล้ว เพราะมันเป็น ผู้ใช้ผลเมละเมละนะครับ คนที่สอง แล้วก็ อ่าตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill หนึ่งนะครับ จะย่นเวลา cooldown ของ skill สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และพลังโจมตีจะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับ ไม่แสดงผลซ้ำด้วย แล้วก็ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติของศัตรูนะครับ ของอีกอีกฝ่าย แล้วก็ ทำให้อยู่ในสถานะติดไฟเป็นเวลา แปด วิครับ และย่นเวลา cooldown skill หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกิด critical แล้วก็อีกสอง trait นะครับ เมื่อปลด limit break ห้าดาวเลเวลแปดสิบนะครับ อ่า สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และฟื้นฟูพลังชีวิตอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดสถานะไฟ เป็นตัวละครที่เก่งกับ ตัวที่ติดไฟนะครับ แล้วก็ย่นเวลา cooldown skill หนึ่งนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดใช้ skill สอง คือทั้งสอง skill สอดคล้องกันนะ เพราะว่ากดใช้ skill ไหนก่อนก็ได้นะครับ มันจะย่น cooldown ของอีก skill ให้ทันที ถ้ากดอีก skill นะ แล้วก็ boost trait นะครับ สร้างความเสียหายด้วยคิเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ มัดขีตะข่ายเพลิงนะครับ อ่า สร้างการโจมตี นี่ การโจมตีมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ทั้งสอง skill เดี๋ยวไปดูในตู้ ตู้ที่มันให้สมครับ เกิดการเรียนรู้พอไปก๊อปช่องอื่นมาอีกที <laughs> นี่นะครับ skill ที่หนึ่งและนี่ skill ที่สองนะครับ skill แรกจะเป็นการ เหมือน เหมือนเอสเคาน์เตอร์ นั่นแหละ ประมาณนั้นเลย <laughs> นะครับ อ่า สร้างการโจมตีนะครับ อ่า ที่จะสร้างการโจมตีที่จะสร้างความเสียหาย ในระยะกลางนะครับ ไม่ไกลนะ กลาง ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสมอบสถานะติดไฟให้ศัตรู ที่ได้รับความเสียหายด้วยนะครับ อ่า การโจมตีที่สร้างขึ้นนะครับ จะถูกยกเลิกเมื่อเวลาผ่านไปตามกำหนด หลังจาก skill ทำงานเราจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัว ในระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ skill นี้เมื่อเลเวลห้านะครับ จะเพิ่มผลลดความเร็วเคลื่อนที่ให้ศัตรูด้วย อ่า skill นี้พลังโจมตีจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีผล knockback อัตราเกิด การติดไฟให้ศัตรูนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินะครับ standard ของ damage ไฟก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ ต่อ หนึ่ง วินะครับ แล้วก็ ลดความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับ cooldown skill นี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า วินาที skill ที่สองนะครับ ราชันเพลิงมังกร ชื่อมันเท่ สร้างความเสียหายให้ศัตรูในระยะไกลนะครับ อันนี้ไกลกว่า skill แรกนะครับ แล้วก็ มีโอกาสมอบสถานะติดไฟให้ศัตรูเหมือนกันนะครับ แล้วก็หลังจาก skill ทำงานเราจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันนะครับ skill นี้จะแรงกว่าเมื่อกี้นิดหน่อยครับ พลังโจมตีจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ สถานะไฟจะติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ แล้วก็ความเสียหายไฟก็ standard กับ เก้าสิบ วิ เอ้ย เก้าสิบ ฮิตต่อหนึ่งวิ อ่า skill นี้ cooldown สี่สิบ วินาทีนะ นานอยู่นะ เป็นตัวละครสายโจมตีสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็น boost โจมตีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมที่หนึ่งกันเลยดีกว่า อ่า ตัวละครตัวนี้เล่นใน Friend Battle นะครับ เกมแรกของเรามาอยู่ที่ด่าน อ่าวาโนะนะครับ ก็ตอนแรกผมบอกไว้ว่าจะมาเล่นใน Friend Battle เปลี่ยนใจแล้วฮะ เจอแต่ bot กดสองตาแล้วขี้เกียจ <laughs> มาเล่นใน rank กันแล้วกันนะครับ rank ผมไม่ได้ส่งนะครับ rank A นะครับ ก็เลย มาลองเล่นดูแล้วกัน มันเวลหกสิบมันก็น่าจะได้อยู่มั้ง มั้ง ย้ำว่ามั้ง <laughs> เจอแปดสิบด้วยเย่แล้วกู แล้วเจอลูฟี่เลยนะ ไม่เป็นไร เพื่อนน่าจะมีตัวละครที่เอามาแบกได้อยู่ ผมเอาเลลี่มาอีกตัวด้วย ถึงจะดอทไม่เป็นก็เถอะ <laughs> ไปยึดธงดีแล้วกันฮะ ธงประจำผมไปทางนู้นอยู่แล้วไปละจ้า ยึดฟรีอีสปอร์ตสิเนี่ยเรียบร้อย ไม่ให้มา มาทำไม ตาย เรียบร้อยของจริง ยืนรอเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เกินไปละ จะมา อ่าหลบได้มาเลยครับ อุ๊ยแต่หลบหมัด หลบหมัดต่อยธรรมดาไม่ได้ แย่จัง อ่าหลบได้ <laughs> แย่ละ มีตัวมาช่วย เกิน เกินไป โอเคถอย สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ สองตัว โดนลุม อ่ะหลบ สวย เขาติดบูทนะแย่ ให้เขาประชิดตัวโดยเร็วไม่ได้ เขาเวลแปดสิบด้วย ปึ๊บ ถึงจะใส่เลือดมาเยอะก็เถอะเหรียญนะ เออคือ เกือบตายกู อืมตายไอ้เหี้ย เมื่อกี้ตายเองเฉยเลย แย่ใช่ไหม เกือบติดบูทมาจังหวะนี้แหละของจริง จังหวะบูทติด มาดีลูฟี่ โอ๊ยโดนตายเองอีกแล้วกู อ้าว <laughs> เออเออเอาเอาเป็นว่าเอาเรลลี่มาแล้วกัน ฮึบโดนไม่โดนเว้ย ไวไปหน่อย สวยครับ ยึดธงแล้ว ฮึบหลบได้ โดนสวยยึดเร็ว โรเจอร์มาช่วยทางนี้เร็ว เพื่อนเฮลสวย จังหวะนี้เราชนะละ <laughs> ถ้าไม่เอาเรลลี่มาแพ้นั่นนะแพ้จริงนั่นนะ โอเค โอเคอ่ะ กูเป็นอะไรก็โอเควะเนี่ย อ่าช่างมันนะ ถือว่า คิวไม่ได้ตัวเดียว คิวตัวอะไรไป อ่า อ๋อคิวลูฟี่ไปใช่ไหมต้นเกม เกมที่สองมาอยู่ที่ด่านอลองปาร์คนะครับ ดีละด่านนี้ละผมชอบ ชอบกว่าด่านเมื่อกี้เพราะว่ามันกว้างนะ ตัวนี้น่าจะเล่นได้ดีกว่า แสดงว่าตัวเนี้ย ต่อยข้ามคือได้ผมว่าน่าจะข้ามแม่น้ำได้ เพราะว่า ตอนผมต่อยลูฟี่มันก็ข้ามไปตรงรั้ว จริงๆมันจะต้องติดรั้ว ให้เป็นตัวอื่นนะ อืม สู้ได้ไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย <laughs> เจอแฟนโลกเอลแปดสิบเด้อเมื่อกี้ แย่จัด ไม่เป็นไร จะพยายามเต็มที่ถ้าแพ้ก็ ก็ถือว่าได้พยายามแล้วก็ลงไปเถอะ <laughs> ขี้เกียจอัดใหม่อ่ะ ไปฮะ ธงแรก ลงไปสิโหลเออ ใส่เลือดมาเยอะอยู่นะผมว่าผมอะ ใส่เลือดมาพันหนึ่ง <laughs> พันหนึ่งนี่เยอะหรอวะ ไม่ต้องอะไม่ให้เข้า โอเคปล่อยให้เพื่อนทำไปทั้งหมดนั่นแหละ รอตายแล้วล่ะ โอเคครับ ก็โดนไปหนวดขาว เอื้อ โหเพื่อน โคตรตะลุมบอล เพิ่มเพิ่มตายละ สวย เพิ่มหลบ ไปแล้วจ้า โดนเพื่อนอีก วิ่งชนละ เอ็กเด็กยังเล่นได้อยู่เหรอตอนเนี้ย ไม่รู้แฮะ ไปยึดธงนู้นก่อน ธงนู้นไม่มีใครยึดอยู่ตั้งนาน ผมกดดอทเล่นนะนะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเขาโดดมาด้วย <laughs> ถือว่าดีนะ ไม่ทันหรอกจ้า ไม่ทันหรอกจ้า เฮ้ยไปละ หนีละ หยุดธงผม เว้ย โอ้เขาได้แย่ละ จริงๆตัวนี้ผมว่าเตะเตะสองทีน่าจะคุ้มกว่า โอ้ มันแหลกอะ ทำไม ไม่อยากอยู่ใกล้มาโก้เลย ตัวใหม่อะ มันแหลกอะ มันมันกระตุกแบบกระตุกเลย ในคลิปอาจจะดูไม่กระตุกนะแต่แต่ผมเล่นมันกระตุกมาก กระตุกจัดเลย น่าจะใกล้หมดวาระละโทรศัพท์ ไอ้ที่ใกล้หมดวาระไม่ใช่อะไร ตัวละครแม่งมีแต่ตัวเวอร์ skill เวอร์มาทั้งนั้นเลย แบบเอฟเฟกต์เวอร์วังอะไรกันช่วยเพื่อนกัน ไม่ถึงไปถึงอยู่ไปไกลอยู่นะ ไปไหนกันนั่นนะ โอเคสวย ไอ้เพื่อนไม่มีใครยึดธงเลยแย่แล้วชิบหายแล้ว สวยแล้วไง ไปเร็ว ยึดกดยึด ไม่กดยึดด้วยโอเคยึดเอง โอ้ตาย แย่ว่ะ เพื่อนยึดอยู่สวย จบเกม เฮ้อขอบใจเพื่อนเลยเมื่อกี้ ผมนึกว่าเขาจะแบบเดินมาแล้วก็กด skill เลย ก็เลย dodge ซะ เรียบร้อยกด delay โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมที่สามกันเลยดีกว่า เกมที่สามมาอยู่ที่ด่านอลองปาร์คเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้เจอบูเลตด้วย แล้วก็เจอเปลอสด้วยนะครับตัวขี้โกง แห่งปี อืมเบอร์แปดบอทหรือเปล่า ชื่อคุ้นๆเหมือนเห็นบ่อยๆไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า อืม มีแปดสิบตัวหนึ่งครับ แล้วก็หกสิบเท่าที่เห็นตอนนี้นะแปดสิบสามตัวเลยอยู่ฝั่งนู้น แย่จัง เราแค่เวลหกสิบและอีกสองเกมก็ชนะมาได้ไงก็ไม่รู้นะ <laughs> เพื่อนโคตรแบกเอาจริงไปครับ โอเคไปยึดธงบ้าน ถ้าเพื่อนจะไปทางนู้นกันหมดเราไปบ้านกันแหละอ่าเอาไงต่อ ครับ ครับ สวย ตีไปเพื่อน ตี ตีฟรีสปอร์ตเพื่อน ตีไปเพื่อนตีไป <laughs> ตีไม่ถึงใครเขาเลย เอาโดนซะละ <laughs> อย่าอย่ามันไม่ข้ามเขอวะทำไมผมยิงแล้วมันไม่ข้ามวะทำไมบางทีมันข้ามวะ งง skill สองก็ข้ามได้แน่ๆแต่ skill หนึ่งมันจะไม่ข้ามฮะแย่จังไม่ติดด้วย โดน ตาย เออเด้งเลือดด้วยเว้ยครับหลบได้ อะไรอยู่นะ โอเค สวยเพื่อนอืมหลบ โดน ตาย เก็บเลือดกัน ไม่ไหวละครับไม่ยึดนะครับ ให้เพื่อนกดยึดก็ได้นะครับ เพื่อนเป็นสายวิ่ง ยึดไว้ เอ้า กระเด็นคู่ไปเลย ครับพุ่งเข้าไปละ ไปละจ้าหลบ อืม โดนตาย เล่นฮะ เดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวเพื่อนด่า <laughs> อืมฟันล่วง ตาย ยึดสวย สี่ธงละ หลบไม่ทันเว้ย แย่จัดกำลังดอทเลย และมันได้ตีฟรีสปอร์ตจัดเลยเนี่ยแบบนี้ เพื่อนช่วยหน่อย เฮลใครก็ได้ สวย ดีมากทำดี ทีมเออคือตาย ไม่ทันแล้ว ไม่ทันของจริง นี่เป็นไงล่ะ บอกละไม่ทัน เพื่อนมากันได้ อ่าหงเว่ยว่างั้น <laughs> ชื่อเพื่อน โอเคครับผม จบเป็นที่เรียบร้อย สามเกม ทุลักทุเลว่ะ ก่อนเกมนี้ก็เกมหลุดเด้งนะครับ <laughs> ก็เป็นตัวละครที่ไม่ไม่ได้เล่นง่ายนะ ไม่ได้เล่นง่ายแล้วก็ไม่ได้เล่นยาก คือถ้าเล่นบ่อยๆนะครับ จนรู้ระยะ skill หนึ่งจะรู้ละ จะเริ่มรู้แล้วว่ามันต้องเล่นยังไงนะครับ รู้ระยะ skill เท่ากับมีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆ เป็นตัวละครที่เท่ครับ ผมชอบมากกว่าบูเลตอีก <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยนะครับผม แล้วก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไปอีกสักช่องนะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
Don't believe in destiny.